500,000 ซองแห่งกำลังใจเติมเต็มชีวิตสดใสให้ผู้ป่วยมะเร็งค่ะ สวัสดีค่ะ อาม่าแต๋วอุษาเสมคำนะคะ เป็นอาม่าเหม้งจูจากเรื่องหลานม่า แล้วตอนนี้ก็ดังไปแทบจะทั่วโลกแล้วค่ะ ก็มีบางคนนะคะ ก็ถามอาม่าอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมอายุ 78 แล้วอะสุขภาพยังดีขนาดนี้ และยิ่งช่วงนี้อาม่าก็ออกงานบ่อยค่ะ ก็มีทำกิจกรรมส่วนตัวบ้าง ก็ต้องยิ่งดูแลสุขภาพตัวเองตลอดเวลา วันไหนที่เราไม่มีงานอะไรก็พยายามพักผ่อน คือนอน ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็มียาที่ต้องกินประจำอยู่ วิตามินบ้างอะไรบ้าง มะเร็งนี่ก็เป็นโรคที่เรียกว่าฮิตติดอันดับก็แล้วกัน ตอนเนี้ยอย่างเพื่อนๆอะไรก็อะไรก็เป็นกันเยอะ พออายุขนาดนี้เราก็โรคต่างๆมันก็จะมาตลอดเวลา เราห้ามเขาไม่ได้เรื่องโรค เพราะว่ามันถึงวัย มะเร็งอ่ะมันไม่ได้เป็นเฉพาะผู้สูงอายุกันแล้ว มะเร็งเนี่ยเป็นแม้กระทั่งอายุน้อยๆ แล้วดาราบางคนเนี่ยตอนเนี้ยก็เป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิตกันไปก็มี มันเกิดจากการหนึ่งไม่ได้ตรวจสุขภาพตัวเอง คือทำแต่งาน ไม่ได้พักผ่อนเพียงพอ อย่างถ่ายหนังเนี่ยเราเข้าใจแหละบางทีนอนไม่เป็นเวลา ทุกคนมีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัว แต่มันจะแสดงออกตอนไหน ใช่ไหมเราไม่รู้เลยมันจะแสดงออกตอนไหน ถ้าร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่เขามาทันที เราก็อยากจะให้คนที่เขาเป็นอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ อยู่กับพี่กับน้องไปนานๆ อย่างดาราที่เป็นเนี่ยน่าสงสารมากอายุก็ยังน้อย แต่คือรู้แล้วมันไปเยอะแล้วอะ มะเร็งเนี่ยถ้าเราตรวจตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ไม่ได้น่ากลัวมาก ถ้าเราตรวจเร็วเจอแล้วปั๊บเนี่ยมันมีโอกาสหายเกือบ 100% อย่างยกเคสของลูกพี่ลูกน้องของยายมาได้นะ แกก็ตรวจเจอในระดับขั้น2ที่เป็นที่เต้านม แล้วก็คือไปตัดแล้วก็ทำคีโมทำอะไรเรียบร้อย ก็ตอนนี้ก็อยู่มาได้6 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้หมอเขาเก่งปลายไป ยายไปตรวจเนี่ยลูกเข้า MRI อะไรต่ออะไรแล้ว หมอก็บอกไม่เจอ ทีแรกก็กลัวที่ตับเหมือนกัน ถ้าเราคอยหาหมอหมั่นตรวจสุขภาพปีละครั้ง เราก็อาจไม่เจอโรคร้าย แต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรง เรามียาหรือมีวิตามินหรือมีอะไรที่มันกินไปแล้วทำให้ร่างกายเราแข็งแรง พร้อมที่จะต่อสู้กับโรคร้ายตัวเนี้ย มะเร็งตัวนั้นมันก็ไม่มาหาเรา ท่านผู้ใดนะคะ ที่ตรวจแล้วเจอขอให้รีบรักษาเถอะค่ะ เพราะว่าลูกหลานของพวกคุณน่ะก็คงอยากจะให้คุณน่ะมีชีวิตอยู่ไปนานๆ เขาก็รักคุณเขาก็อยากจะให้คุณอยู่ ถ้าหายอาจจะได้ไปเที่ยวกันไป ต่างประเทศซึ่งคุณอยากไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำก็จะได้ทำอย่างน้อยๆก็เชื่อตัวเองเชื่อลูกหลานเชื่อหมอสู้ค่ะต้องสู้มันไม่มีอะไรที่เรา รักษาไม่ได้ใจเนี่ยค่ะสำคัญที่สุดถ้าใจเราสู้พร้อมที่จะก้าวเดินไปพบหมอพบเพื่อนพบทุกคนไปเลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะท่านใดที่เป็นอยู่ก็อย่าท้อเพราะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการของยาต่างๆหรืออาหารเสริมต่างๆทุกอย่างเนี่ย เขาเข้ามาที่จะดูแลผู้ป่วยได้ซื้อยาตัวนั้นมาใช้มาทานดูมันจะช่วยชะลออย่างน้อยๆก็ชะลอความเจ็บป่วยให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นลูกหลานก็มีกำลังใจที่จะดูแลเรามากขึ้นใช่ไหมดีกว่าเราท้อ ค่ะถ้าจะให้อาม่าแนะนำผลิตภัณฑ์ที่อาม่ารู้จักมาก่อนเนี่ยนะคะก็คืออิมูร่าค่ะเพราะไม่ใช่แค่วิตามินนะคะหรืออาหารเสริมของผู้ป่วยมะเร็งนะคะแต่อิมูร่าเนี่ยยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมกำลังกายและก็ช่วยเสริมกำลังใจค่ะให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งรวมไปถึงครอบครัวลูกหลานใกล้ชิดด้วยเพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งนะคะเวลาวันไหนที่ไปให้คีโมเนี่ย ก็จะเพลีย หมดเรี่ยวหมดแรงไม่อยากจะทำอะไรเลยแต่พอได้ทานอิมูร่าตัวเนี้ยก็จะกลับมาสดชื่นทำกิจกรรมได้อย่างที่ตัวเองทำได้แล้วก็คนที่อยู่ใกล้ชิดก็จะมีความสุขที่เห็นผู้ป่วยมีกำลังกายกำลังใจขึ้นมาเป็นการสร้างความสุขรอยยิ้มแล้วก็กำลังใจให้กับผู้ป่วยและคนที่อยู่รอบข้างก็จะพลอยมีความสุขไปด้วยแล้วถ้าจะให้อาม่าพูดถึงรสชาตินะคะทานง่ายแล้วก็อร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยค่ะ1กล่องเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด28ซองซึ่งไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลแต่มีสารทดแทนความหวานที่ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็สามารถรับประทานได้รวมไปถึงคนทั่วๆไปไม่เป็นไรก็ทานได้เช่นกันแล้วทำไมอาม่าถึงมั่นใจนะคะก็เพราะว่ากว่า 500,000 ซองไปแล้วที่ได้รับความไว้วางใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งและครอบครัว ตอกย้ำความเชื่อที่ว่าทุกๆวันมีค่าและทุกๆคนควรคู่กับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะนี่ค่ะตัวนี้เลยค่ะอิมูร่าที่อาม่าแนะนำค่ะ